เอ๊ะหนังสือเป็นอย่างนี้นะ อือหือนี่ก็ไก่เอาทุกลูกเต็มเลย ฮ่าฮ่าไปที่ห้องเลย นั่นเสียงอะไรแปลกๆใครไปอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาฉันไปไหน ฮ่าฮ่าฉันจะพาไปที่ห้องไง ไปเก็บหนังสือได้แล้วนะ ไม่ไม่เก็บ จะอ่าน เอ๊ะมันเสียงอะไรเมื่อกี้แววแววนี่นี่ ฮะ หยุดก่อนหยุดก่อนฉันจะล้มแล้ว ก็ได้ก็ได้หยุดก็ได้โถ ก็ได้ก็ได้โถ โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บ โอ้ลุกขึ้นมาสิรออะไร ยิ่งเจ็บโมโหเข่าเป็นแผลเลย ฮ่าฮ่า สะ
มันอยู่ไหนล่ะ
ใจ แหละ คนมันเจ็บนะ ทำเจ็บนะ เจ็บเหนอ ไว้ตายแล้วหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนนะหยุด แบบเนี้ย น่าสนใจ มันไม่ใช่ของเล่นนะ ทำคนอื่นได้ไง ฮะ นี่ยังจะมาบ่นเอง
ก็หล่น
ไม่ต้องบ่นหรอกเนาะ ใช่เรื่องเล่นไหมล่ะ ฮะ
กินอิ่มไหมล่ะ
ฮะ เข้าใจไหมทำให้คนอื่นเจ็บ ปวด เจ็บจังเจ็บเจ็บเจ็บอีกนิดเดียวก็ได้แล้วมันแกะน้ำตาลเนี่ย อุ้ยเจ็บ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 น้ำยาน้ำยา เฮ้ย นี่มันรุ่นพี่นี่นา นี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นเลยนะ เดี๋ยวเราต้องทำตัวปกติไปที่อื่นให้เขา ไม่สงสัยดีกว่านะ ไม่ใช่ นึกว่าใครเดินผ่านไปแล้วนะ อร่อยจังนะคิดในใจอยู่ เราจะมาแก้อีกดีกว่า เตรียมอาหารของมันเตรียมไว้อยู่ นี่แหละ ฮ่าฮ่าฮ่าอาหารเละแน่ๆเลยฮ่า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  ในที่สุด ก็หมดแล้วนะ อดกินแทนฉัน หาหาหา ฮ่าฮ่าฮ่า อดกินแทนฉันนี่แหละ ฉันไม่ค่อยชอบเธอสักหน่อยอ่ะ คิดในใจฉันไม่ชอบเธอสักหน่อยนึงเลยนะ แต่ฉันว่าฉัน ต้องไป ต้องไปแล้วแหละ อาหารของฉัน ต้องเป็นของเธอแล้วนะ ไม่อาหารของฉันเสียหมดเลย ไม่นะ แต่ไม่เป็นไรอ่ะอาหารแล้วก็ไม่ชอบอยู่ดีอ่ะ แม่ก็ หืม เอาแฮมเบอร์เกอร์มาให้ไม่ชอบชอบผัก โห ไอ้พวกนี้นี่ดีมากเลยนะเนี่ย ขอจองได้ไหมเนี่ยโห เป็นล้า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 นเลยนะเนี่ย อีกแล้ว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  อายทนไม่ไหวทนไม่ไหวทนไม่ไหว ไม่นะทำไมเขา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 